ลัคนาราศีสิงห์ครับ วันนี้เราจะมาเปิดตำราล่าคู่แท้ตามหลักของโหราศาสตร์ไทยแล้วกันนะ ฟังเป็นเรื่อง สนุกสนุกแล้วกัน อย่าฟังเป็นเรื่องซีเรียสอะไรมากมาย ดวงก็คือเป็นส่วนหนึ่งอะเป็นเรื่องของเกณฑ์ความน่าจะเป็นนะท่านนะ แล้วก็ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ใช่ว่าคู่แท้ที่ผมอ่านเนี่ย พอไม่ตรงปุ๊บไปเลิกอย่างเงี้ยมันมีคนอย่างนั้นจริง ๆ แล้วก็มีคนจะมาจับผิดทุกคำพูดกับการอัดคลิปตรงๆของผม ซึ่ง เอาที่ท่านสบายใจเลยครับผม มันก็ ไม่ได้ตัดคลิปเลยท่าน ผมอัดปุ๊บแล้วก็โพสเลยเพราะขี้เกียจ นะ เพราะว่าผมไม่ได้แบบรับจ้างดูดวงให้ใคร ผมไม่ได้ เรียกรับเงินจากใครจากเรื่องนี้นะครับผมดังนั้นแล้วก็จะเจียดเวลาว่างเอามาเล่าสู่กันฟังประมาณหนึ่งอ่ะโอเคลัคนาราศีสิงห์ครับ ดวง ของท่านนะครับผมไม่ใช่ดวงสิ ลักษณะประจำตัวของท่านเนี่ย ดาวราศีสิงห์เนี่ยมีดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์ดาวหนึ่งเนาะยศศักดิ์อัครฐานให้ทายอาทิตย์ นั่นหมายถึงเกียรติยศชื่อเสียง หมายถึงการมีจุดยืน หมายถึงความภาคภูมิใจ เป็นดาวที่แทนสัญลักษณ์แห่งอัตตา คือความมีตัวตนที่แบบชัดเจนและการเป็นที่เคารพ อ่านรูปก็ได้ผมก็คือเป็นสิงห์เนาะสิงห์ก็คือมีความสง่างามต่างๆนะนิสัยพื้นรวมของชาวราศีสิงห์เนี่ยมักเป็นคนที่มีความภาคภูมิใจในตัวเอง รู้คุณค่าในสิ่งที่ทำนะ ชอบเป็นผู้นำโดยธรรมชาติเลยครับ ไม่ชอบให้ใครมาควบคุมตัวเอง นี่คือสิงห์ชัดเจน รักในเกียรติยศและศักดิ์ศรี นะ แล้วก็ในบรรดา 12 ราศีทั้งหมดเนี่ยลัคนาสิงห์เนี่ยรักในเกียรติยศและศักดิ์ศรีที่สุดละ มีความหยิ่งผยองตามหลักของความเป็นสิงห์นะ ภายนอกเนี่ยแม้ดูมั่นใจเนี่ยแต่ภายในเนี่ยจริงจังกับทุกอย่างที่ทำมากๆเลยนะ รัก และปกป้องคนของตัวเองอย่างเต็มที่ คือมีความเป็นหัวหน้าสูงนะ ข้อดีของท่านก่อน ท่านเป็นคนใจใหญ่ มั่นคงกล้าตัดสินใจ เป็นคนมีแรงบันดาลใจ ให้กับคนอื่น โดยไม่ต้องพยายาม จริงใจจริงจังไม่เสแสร้ง ถ้ารักใครแล้วทุ่มสุดตัวแน่นอนสิงห์ ไม่ชอบความช่วยเหลือจากคนที่อ่อนกว่า นะ แต่ยังมีข้อเสียนะตัวท่านนะหลงตัวเองแบบไม่รู้ตัว บางครั้งเนี่ยแพ้คำพูดแรงๆหรือคำวิจารณ์ที่ประชด ไม่ชอบ ใครมาตำหนิติเตียนอ่ะ ชอบการยกยอมากกว่าปกติหน่อยนะ ทีนี้ไปดูคู่ของชาวลัคนาราศีสิงห์บ้าง คู่ปกติในจักรราศีนะครับผมตนุคือตัวท่านเนาะตรงกันข้ามเขาเรียกว่าภพ ปัตตนิ ปัตตนิเนี่ยก็คือมีดาวราหูเป็นดาวเกษตรในภพปัตตนิของท่านทายยังไงทายว่าคู่ของท่านเนี่ย จะเป็นคนที่มีเสน่ห์มีแรงดึงดูดความแตกต่าง นะ คู่แท้ของสิงห์นี่คือคนที่มีพลังลึกลับดึงดูดใจไม่เหมือนใครแปลกๆหน่อย เพราะสิงห์จะไม่ชอบเจอคู่ที่แบบเรียบๆธรรมดา นะ บุคลิกหน้าตานี่มักจะเป็นคนเข้มคมอ่ะมีเสน่ห์ลึกลับ รูปร่างเพรียวนะพระราหูเนาะ หรือดูมีสไตล์เฉพาะตัวมีดวงตาที่คมมีแรงดึงดูดแบบมองและจำอ่ะมีความเป็นตัวตนมีความชัดเจนในเรื่องของ character มากๆแต่งตัวไม่เหมือนใครมักมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะ มีแรงแม่เหล็กหรือแรงดึงดูด ทางเพศสูงจากสิ่งแรกคือถ้าเป็นนักแสดงเขาจะเรียกว่าคนนี้มี character คือราหู นิสัยโดยตรงเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่ในกรอบหน่อยนะถ้าเป็นแฟนของท่านนะ คิดต่างจากคนทั่วไปมีความกล้าชัดเจน สิงห์ถึงจะชอบ ถ้าสิงห์คู่กับราหูเมื่อไหร่เนี่ย เจอกันแล้วเนี่ยก็คือ จะถูกดูดเข้าหากันแบบ คาดไม่ถึง เกิดขึ้นไวเกิดขึ้นแรงและก็ลึก สิงห์เนี่ยถ้ามันชอบใครแล้วมันเล็งก่อน มันจ้องมันดูมันลักษณะมันจ้องก่อนถ้ามันได้แล้วปุ๊บมันตะครุบเลย ไอ้นั่นไม่รอด <laughs> อ่ะนี่คือลักษณะของคู่แท้ของท่าน คือสิงห์ดาวประจำตัวคือดาว อาทิตย์เนาะผมอธิบายไปแล้ว ตรงกันข้ามคือภพปัตตนิดาวประจำตัวของคู่ท่านเนี่ยภพปัตตนิเนี่ยอ่านอย่างแรกก่อนว่ามีดาวไหนสถิตอยู่ซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนไม่มีอย่างผมเองภพปัตตนิไม่มีดาวพอไม่มีดาวเนี่ยพอมันไม่เหมือนกันผมก็เลยจะอ่านในคลิปนี้ไม่ได้เนาะ พอไม่มีดาวปุ๊บผมก็เลยไปดูดาวเกษตร ดาวเกษตรนะมันเป็นดาวราหูดาว8นะ สิงห์8ปุ๊บใช่เป็นราหู แล้วปัจจุบันนี้ก็คือ อ่ะแถมให้หน่อยปัจจุบันนี้ก็คือมีดาวราหูมาสถิตอยู่ในภพเรือนปัตตนิของท่านอีก ก็ยิ่งชัดในสิ่งที่ผมเล่ามาข้างบนว่าคู่ท่านจะต้องมีความลึกลับมัวเมาลุ่มหลงให้ทายราหูอาชีพประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย จะดีนะก็ นอกจากเรื่องคู่แล้วเนี่ย คนรักเนี่ย คู่ครอง มันก็จะเป็นเรื่องของ คู่ค้าคู่สัญญาเนี่ยก็จะเป็น feel นี้ในช่วงเวลานี้นะ อ่ะโอเคประมาณนี้ครับสำหรับคลิปชาวลัคนาราศีสิงห์ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ